ห้าแยกลาดพร้าว มีจะมาจัดนี่ด้วยฟอร์มูล่าวัน แถวๆนั้นใช่ไหมต้องผ่านห้าแยกลาดพร้าวไหมหรือว่าเขาวน
สวนจตุจักร ไม่อันนี้ยังไม่ confirm นะครับยังไม่ confirm นะเขาเพียงแค่เลือกว่าอยากให้จัดที่จตุจักร
อืม
พอจัดเลือกเสร็จปุ๊บก็ต้องนำเสนอไปถ้า F1 อนุญาต F1 ก็ต้องก็คือพูดง่ายๆคือต้องให้ไทยประเทศไทยจัดเป็นเจ้าภาพอนุญาตให้ประเทศไทยจัดเป็นเจ้าภาพก่อน ซึ่งบอสก็แชร์ได้นะว่า F1 ที่มาเลกับสิงคโปร์เป็นยังไงบ้าง เนาะหรืออยากจะเชิญท่านเจ้าชายมาแชร์ความเห็นกันตรงนี้ ในอนาคต ขออนุญาตเชิญเสด็จท่านมาที่ประเทศไทยได้ เมื่อวันไหนท่านว่างนะครับ
อ่า
ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์การจับ F1 ที่มาเลเซีย
อ่าใช่ คืออย่างนี้ครับไม่ใช่เชิญเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ คือตัวเขาเนี่ยเป็นนักสะสมรถ บอสไปที่ รัฐของเขานะ เขาเรียกรัฐยะโฮนะบอสไปที่วังเขาอะเขาเป็นนักสะสมรถ เข้าไปดูในโรงรถเขามีรถประมาณ800-900คันนะครับแต่ละคันนี้ราคาขั้นต่ำก็เทียบราคาไทยไม่ได้เนาะเพราะราคาไทยมันมีภาษี แต่บอสเทียบราคาอังกฤษแล้วกันถ้าราคาอังกฤษเป็น convert เป็นราคาไทยก็น่าจะคูณประมาณ3คูณประมาณ4นะ แต่ละคันเนี่ยประมาณ2-3ล้านปอนด์คือ150ล้าน บวกบวก ไปคูณที่ประเทศไทยก็5ล้าน500มั้ง500 400 500ล้านประมาณนั้น แล้วเป็น one of one ที่บริษัทรถนะเขาผลิตให้ แล้วน้องเขาสองท่านเนี่ย เป็นนักแข่งรถทั้งคู่ เวลาเขาเชิญไป F1 Formula 1 สิงคโปร์ครั้งที่ผ่านมาก็เลยได้ไปดู ก็ได้คุยกับผู้จัดงาน ได้คุยกับผู้จัดงาน ได้คุยกับคนที่ เขา ไปดูด้วย ได้คุยกับ ทาง สิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีเป็นซุ้มแต่ละซุ้มของเขานะครับ คือ เขาก็จะมี management คนละอย่างกัน แต่ละซุ้มก็ดูแลกันเองนะ ของบริษัทไหนที่ซื้อ ซุ้มซื้อห้องซื้อ box เขาบอกว่าการจัด Formula One เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จทุกที่นะครับ ไม่ใช่ประเทศไหนก็ตามจะจัดแล้ว กำไรแน่นอนมีคนเข้ามา มีนักท่องเที่ยวบินมา แล้วขายตั๋ว ได้เงินค่าท่องเที่ยวจากการใช้จ่ายจากโรงแรมจากการกิน จากการอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยยังไงก็ได้ tourist เข้ามากำไรแน่ๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นการจัดการของประเทศเราด้วย ซึ่งก็ ถามว่า เราเตรียมตัวต้องเตรียมตัวพร้อมด้านนี้พอสมควร ว่าหนึ่งเลยคือ location เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นอกเหนือจากการจัดแข่งนะ คือจัดแข่งinfrastructure ของการจัดแข่งมันก็เรื่องหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมครับ คือเรื่องถนนเรื่องการ เขาเรียกว่า pit หรือว่า สนาม คนดูอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นมันต้องผ่านตามregulation ของFormula One เขาอยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะได้อะไรมากกว่าแค่คนมาดูใน Formula One ถูกไหมครับ เขาเนี่ยเข้าไปดู Formula One แล้วเนี่ยสมมุตินะครับ ถ้าเราจัดในเมื่อก่อนเราจำได้เขาเขียนว่าอยู่ตรงอุตภเปาใช่ไหมเขาจะไปตัดอยู่ตรงอุตภเปา ถ้าเขาไปอยู่ที่อุตภเปาเนี่ย คนดูดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะนอนตรงไหนเขาก็คงนอนอยู่รอบๆแถวๆนั้น หรือไม่ไกลไปกว่านั้น ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามาจัดสมมุติ ถ้าเป็นความจริงนะครับ จัดในจตุจักรเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็อาจจะขึ้นรถไฟฟ้า เข้าไปเที่ยวในตัวเมืองต่อได้ หรือว่า นั่งแท็กซี่ หรือบางท่านก็อาจจะเดินก็ได้ ถ้าเราจัดรถบัสให้เขาดีพอสมควรนะ เขาก็จะ นั่งรถบัสเข้าไปจับจ่ายใช้สอยที่อื่นได้ หลายที่มากกว่าเดิม จะเข้าห้างก็ได้ หรือไม่เข้าห้างก็เข้าไปเที่ยวตลาดก็ได้ไปมาวัดอะไรที่อยู่ในกลางโซนนั้นนะ มันก็ใกล้มันก็สะดวกเขาถูกไหมครับ แต่จะไปจัด สมมุติว่าจะไปตัดอุตภเปาก็เป็นคล้ายๆกับตัวอย่างของที่ประเทศมาเลเซียเขาที่เขาจัดห่างออกมา จากตัวเมือง คือกะจะเป็นเหมือนเป็น เมืองใหม่เลย กะจะเป็นเมืองใหม่เลย คือเมืองใหม่ที่คนเข้ามาดูฟอร์มูล่าวันแล้วก็มีโรงแรมที่จัดขึ้นมาใหม่ มีห้างที่สร้างขึ้นมาใหม่ มี สาธารณูปโภคต่างๆที่สร้างขึ้นมาใหม่ คือถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ คือการจัด แยกมาเลยเหมือน ที่ต่างประเทศอังกฤษเนี่ยหรือว่าที่จีนเนี่ย เคยจัด โอลิมปิกที่ผ่านมานะเขาก็เลือก เขตไหน โซนไหนที่มันไม่เจริญมาก แล้วไปจัดตรงนั้นเลย เพื่อไหนๆจะลงทุนแล้วก็เอาเงินลงทุนเป็นการอัดฉีด regenerate area ตรงนั้นเลย มันก็ต้องมาดู ว่าอันไหนเนี่ยมันคุ้ม ต่อประเทศแล้วก็อันไหนมันคุ้มต่อ ประชาชนและ area ตรงนั้นมากกว่า มีการคำนวณคงไม่ยากหรอกครับ ถ้าจะเป็นรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลหน้า ถ้าเขาเลือกที่จะมาจัด ที่ประเทศไทยจริงๆนะ ก็คำนวณได้เฉลี่ยได้ เหมือนที่อังกฤษตอนนี้เขาจัด สนามฟุตบอล สนามที่เขาจัดโอลิมปิกนะครับ โอลิมปิกอยู่อีสต์ลอนดอนตอนนี้ก็ มีทีมฟุตบอลมาเช่า นะครับทีมฟุตบอลมาเช่าสนามและ area รอบๆข้างตรงนั้นนะครับ พอจะได้เงินอยู่แต่ถามว่าคุ้มกับการที่ สมมุติว่ามาจัด ที่ที่เคยมีอยู่แล้วอย่างเช่นเวมบลีย์เก่า อย่างเงี้ยนะฮะ คือมี transportation เข้าไปดูอยู่แล้ว ประชาชนคุ้นกับการที่จะเข้าไปดูที่เวมบลีย์แล้ว วกเข้ามาในตัวเมืองจับจ่ายใช้สอยดีอยู่แล้วอันไหนมันจะ generate ในเรื่องเศรษฐกิจมากกว่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า area นั้นที่จัดในโอลิมปิก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เป็นบทเรียนครับเป็นบทเรียนสวัสดีครับคุณอาครับ อันนี้กำลังพูดเรื่อง Formula One นะครับ เห็นเป็นแผนใช่ไหมครับที่มาจัดจะจัดแถว วนรอบ จตุจักร พาร์ค และ วนเข้าไปในตัวเมือง มันสนามมันใหญ่อะไรขนาดไหนถนนมันต้องได้นะ เดี๋ยวนักแข่ง Formula One นะลูอิสแฮมิลตันหลงห้าแยกลาดพร้าวทำไงเนี่ย หรือไปวนวัดภาษี คนยังหลงเลย local คนอยู่แถวนั้นยังหลงเลย แต่คงไม่ขนาดนั้นนะฮะ ในฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาเป็น track proper track คงไม่หลงนะครับผมก็พูดเล่นไปนะแต่คนเขาหาว่า เดี๋ยวมีคนแคปไปเดี๋ยวมีเยอะนะครับแคปไปช่วงสั้นๆหาว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่ครับอยากให้บอสเขาที่พูดเนี่ยคืออยากให้แชร์ประสบการณ์ของแต่ละประเทศเพราะเราก็กังวลเนาะหนึ่งสมมติถ้าเกิดเราชนะขึ้นมาได้สิทธิ์ในการจัดจริงเนี่ยถามว่าถ้ามองกันแบบ ปอนต่อปอนเลยนะเทียบกับสิงคโปร์อ่ะ สถานที่ตรงเนี้ยมันไม่เพียงพอมันยังไม่พร้อมจริงๆ สิงคโปร์เนี่ยเขาสามารถขายประเทศเขาและแลนด์มาร์คของประเทศเขาเนี่ยผ่านการฟอร์มูล่าวันแค่ครั้งเดียว แต่ของเราเนี่ยจะขายแลนด์มาร์คตรงนั้นเนี่ยที่เป็นแค่สวนจตุจักรเนี่ยผ่านตรงนั้นเนี่ยกับห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยมันคงอาจจะยังขายไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีแลนด์มาร์คอื่นมันต้องมีการเตรียมตัวอื่นๆแล้วเรื่องของคุณภาพถนนอีกอะไรอีกถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใครจะดูแลได้อะไรได้นะครับความสวยงามของสถานที่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติได้มาจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นงานยากและงานใหญ่มากๆของรัฐบาลที่เป็นงานยากเลยของรัฐบาลที่จะต้องทำไงภายในระยะเวลาเพียงแค่2ปีให้มันเรียกว่าอะไรอ่ะปังปังปังเนาะจะก็ปังเนาะปังเท่าสิงคโปร์ แน่นอนแหละครับการดึงดูดนักท่องเที่ยวไงคนก็มาเพิ่มอยู่แล้วครับถ้าเกิดสมมติรัฐบาลไม่ลงทุนอะไรเลยแล้วบังเอิญเขาให้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยแน่นอนนักท่องเที่ยวมากขึ้นแต่คุณจะขายเมืองไทยยังไงกับโอกาสที่คุณได้รับมา คุณได้รับโอกาสแล้วในการจัด F1 แต่ คุณทิ้งโอกาสนั้นไปเพราะว่าคุณไม่ปรับปรุงหรือพัฒนา ย่านนั้นเลย
สิงคโปร์เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว นะในด้านการจัดการ
โอ้
อย่างที่เราทราบสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่อันนี้เพื่อนผมก็เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้มีทรัพยากร น้ำเนี่ยช่วงหนึ่ง ก็ซื้อจากนี่แหละครับ
มาเลเซียรัฐยะฮอ
รัฐของเพื่อนผม รัฐ ยะโฮ ไฟก็ต้องซื้อจากมาเลเซียนะครับ เมื่อก่อนนะฮะตอนนี้เปลี่ยนแปลงยังไงก็ ต้องไปตรวจดูข้อมูลกันดูนะครับทั้งน้ำทั้งไฟ นะครับและพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้มีมาก ซื้อแม้กระทั่งต้องซื้อดินซื้อทรายนะครับไปถมที่นะฮะ ที่ของสิงคโปร์นะเพื่อไปถมเพื่อให้มี ที่ดินมากขึ้น คือจากประเทศที่เล็กๆเท่านั้นนะฮะ ที่แทบจะไม่ได้มี resource อะไรเนี่ยเขาพัฒนามาระดับนี้ได้ หนึ่งเลยเนี่ยก็คือ ประชาชนในประเทศของเขานะต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันจริงๆว่า ประเทศของเขาจะพัฒนาไปในแนวทางไหนแล้วก็เชื่อมั่นในผู้นำของพวกเขา ผู้นำของพวกเขาเนี่ยมีความคิดอย่างนี้ครับว่ายังไงก็ตามต่อให้ประเทศไม่มี resource ไม่ได้ขายน้ำมันแบบประเทศเพื่อนบ้าน เพราะทางใต้เนี่ยเขาขายน้ำมันกันเยอะนะครับมี resource ไม่มีน้ำมันก็มีแบบประเทศไทยครับไม่ประเทศไทยมี resource เยอะมากครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะ แล้วท่องเที่ยวก็มาเยอะมากสิงคโปร์ยังไงก็สู้เรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับแต่เขาสู้ เขาจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้คนทั่วโลกเนี่ยมามองว่าสิงคโปร์เนี่ยมีอะไร ต้องการมาลงทุนต้องการใช้เงินต้องการทำอะไรก็ตามให้สิงคโปร์อยู่ในสมการ การซื้อขาย สิงคโปร์มี management ที่ เรียกว่า exceptional ระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ และแน่นอนเมื่อเวลาเขาจัด F1 เนี่ยนะครับ เมื่อเวลาเขาจัด Formula 1เนี่ยเขาก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่านี่ไง การบริหารการจัดการแบบสิงคโปร์ทุกอย่างเป๊ะ ไม่เคยมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง plan มาแล้วทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในสิงคโปร์ต่างประเทศเวลาเขาดูเวลาเขามองนะฮะ จัดได้แบบว่า ตอนกลางคืนโชว์เมืองได้ ไฟ สวยครับ และนักแข่งนักกีฬาเวลา เข้ามาที่สิงคโปร์ไม่เคยมีใครพูดเรื่องว่าสิงคโปร์นี่ ไม่ดี ไทยมีทรัพยากรมากกว่าครับ
แต่สิงคโปร์อันหนึงต้องบอกว่าที่เขาทำได้ดีคือผังเมือง การบังคับใช้กฎหมายและผังเมืองทำให้ประเทศเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย การที่มีผังเมืองเขาได้จัดวางพื้นที่สีเขียวเยอะ แล้วก็จัดทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนในสิงคโปร์จะเข้าถึง facility และสาธารณูปโภคได้อย่างใกล้และเข้าถึง เพราะผังเมืองเขาเป็น lead ใหญ่เลยและรัฐบาลเขาลงทุนด้านของที่อยู่อาศัยค่อนข้างเยอะ แต่ของเราเนี่ยสังเกตซอยบ้านแต่ละอันเนี่ยจะโอ้โหทั้งลึกทั้งเปลี่ยวไม่มีฟุตบาททางเดินทางเท้าต่างๆใช่ไหมครับซอยก็แคบ
บริหารจัดการ
ใช่
รวมตัวมาเกาะงานใช่ไหม
ผัง ผังเมืองสิงคโปร์จะมีความเป็นเหมือนเซี่ยงไฮ้ที่ไปมาคือผังเมืองดีทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสมมติถ้าเกิดเมืองภายนอกดีใช่ไหมมูลค่าทั้งที่ดินมูลค่าวิวมูลค่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองมันทำให้เมืองน่าอยู่ก็จะทำให้เมืองนั้นมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นตามไปด้วย